Is coming.
ได้ละแตกแล้วแตกแล้ว
หวังว่าฝั่ง ว่าฝั่งนู้นจะไม่มีตัวนะ อะไรเนี่ยตลกแล้วตลกแล้ว
นู่นนู่นนู่น
อยู่บนอยู่บนเขาบนเขาที่สองมีหนึ่งพี่
แตกหนึ่ง แตกละแตกละ
Watch out. K nine unit incoming.
เราอยู่ในวงอยู่พี่ได้อยู่
เราอยู่ในวงเราอยู่ในวงหมามาหมามา
มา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 
ยึดตรงนี้นะ
อ่า
แตกคาสลิงไป หมด
อ่าเขารอเขารออยู่นั่นไง ในห้องเล็กในห้องเล็กในห้องเล็ก
Enemy eliminated.
อ่ะ
เอออัปเกรดป่ะ
ผมไปเอานี่ไง
เอาบอยบอยไม่
นี่ไงแตก
มีก่อนละ
เออเห็นไหม ไอเราก็ว่า
The airdrop is coming.
ที่ว่าเขาจะมาทางเนี้ยเพราะว่ามัน
นี่ไงนี่ไงนี่ไงตัวตัวหายตัว
มันวิ่งง่ายไง
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หายตัว
Enemy down. Reloading. Cover me. Enemy eliminated.
อยู่ในบ้านอีก
มาแล้วมาแล้วโฮไบโฮไบ
จ้านี่อยู่นี่อยู่นี่
Enemy, enemy spotted.
โฮไบมา
ล้มล้มล้ม
Changing mag.
นี่ตายเลยตีนี้ตายเลย
Down to the last five teams.
อยู่ข้างล่างพี่
โดนโดนโดน หลังก็มาหลังก็มา
Reloading.
ตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง
ควันเข้าควันเข้า
ข้างหลังข้างหลัง
ไป
ตายหมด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 
หมดหมดหมด ไม่ต้องโดดลงไปนะไม่ต้องโดดลงไปนะ
Enemy down.
เฮ้ยในเมืองในเมืองด้านล่างด้านล่างอยู่ด้านล่างอยู่ทางอยู่ใต้ตีนเราสามสี่ตัวเลยกำลังวิ่งเข้าวงมา
Walker activated.
ล่างกันหมดอะ
Enemy is near.
แตก ไม่ลงไม่ลง
Enemy down.
คนอื่นหมาหมากัดตายเหรอ
Down to the last five teams. Voidwalker activated.
อยู่ข้างล่างตัวหนึ่ง
บุกแล้วเหรอ
Holographic decoy released.
พี่ไป พี่ไปนะเลิกบ้านลงเลย จิ้ม
เดอะมิทเร
ดีนะพี่
กินดิ
ดีนะตามหลังเรามาเลยนะ
ไปแล้ว
ปืนพี่หายหมดเลยอะไรเนี่ย เอ่อ เอ่อกำลังจะขึ้นสลิงมาก๊อฟกำลังขึ้นสลิงมาตัวหนึ่งข้างหลัง
เอา ขึ้นบันไดมาอีกพี่
Don't give up.
ตรงผมเลยโหนสลิงไปเขากำลังจะเก็บเพื่อนนั่นน่ะ
Still
เขารออยู่นะเขารออยู่ระวัง
นะพี่
ทางเขารออยู่ตรงอยู่ตรงกระไดนะพี่พี่เอ็กใต้ใต้เท้าพี่
Almost ready. Your teammate is scanned.
ขาโดดเล่นขาโดดนะ สองตัวสองตัวแล้วสองตัวแล้วพี่เอ็ก หมดตี้
หมดหมดหมด